สวัสดีครับวันนี้เราพามาดูปืนที่เป็น กระแสที่สุดในตอนนี้นะครับ เป็นปืนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับแล้วก็คนถามหาป๋าป้อมมากที่สุดก็คือปืน Smith and Wesson นะครับ ตัวนี้เป็นจุด38 Special เนาะเป็น Smith and Wesson M60 นะครับ ตัวนี้เป็นขีด16ก็คือเป็นขีดล่าสุดนะฮะเกือบล่าสุดเลยนะครับ ทำไมเป็นปืนนิยมครับปืนนี้เนี่ยเป็นปืน38นะครับจุด38 Special นะครับ มีระบบการยิงทั้ง Double และ Single นะครับขนาดเล็กนะครับเหมาะ กับการพกพาใช้งานทุกรูปแบบนะครับไว้ใจได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นปืนลูกโม่ที่บรรจุ5นัดนะครับ การใช้งานคล่องแคล่วมากครับแล้วก็กระทัดรัดมากนะครับมือผมนี่ใหญ่มากนะแต่ว่า เวลาเราเปิดโม่มา5นัดเนี่ยเวลาบรรจุลูกเนี่ยเร็วมากครับแล้วก็เป็นปืนที่ ดูแลรักษาง่ายเพราะว่าเป็นปืนสแตนเลสทั้งหมดเลยครับยกเว้นนกสับกับไก่เนาะครับ จะเป็นเหล็กชุบแข็งนะฮะ ตัวนี้เป็นปืน ที่ กระแสมาแรงมากครับแล้วก็ ราคา ไปไกลแล้วครับตัวนี้เป็นปืนที่ ใช้งานได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ มือใหญ่มือเล็กนะที่สำคัญคือ โครงเขาเป็นสแตนเลสนะครับขนาดเล็กนะฮะแล้วก็ด้ามเป็นยางครับ ลำกล้องนี่หนามากนะครับยิงลูกบวก P ได้นะครับลูกที่มีกำลัง มากกว่า38ปกตินะครับแต่ไม่ถึง357นะครับ การจับเนี่ยผมว่า ถนัดมือมากนะครับ ครับแล้วก็ กระชับมือนะครับ ถ้าสังเกตขนาดกับฝ่ามือผมเนี่ย มันแทบจะพกซ่อนได้เลยนะครับแทบจะมิดเลยอะแต่มือผมออกตัวว่ามือผมใหญ่ ไปนิดนึงนะครับ นี่ก็มาดูของป๋าป้อมวังบูรพาครับนี่ครับก็ สุดยอดครับปืนกระบอกนี้ เป็นขวัญใจนะครับเป็นปืน Smith & Wesson ที่ ผลิตในอเมริกานะครับ คลิปก่อนก็จะมีพวก686นะครับที่เป็นสแตนเลสเหมือนกันเนาะครับสแตนเลสก็คือเป็น มีเหล็กผสมด้วยเนาะไม่ใช่มันไม่เป็นสนิมนะมีโอกาสที่เป็นสนิมน้อยที่สุดครับว่าน้อยมากเพราะว่า ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนที่เหล็กผสมเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูแลปกติเนี่ยแทบจะไม่เกิดสนิมครับยกเว้นเอาไปที่อับความชื้นเนี่ยครับโม่ก็สวยงามครับเนี่ยแล้วก็ลื่นมากเลยครับ ตัวคัดปอกก็โอ้โหสุดยอดตัวนี้ครับเป็นปืนที่โอเคแล้วมีตัวล็อกมีกุญแจล็อกด้วยนะครับไขขันปุ๊บเนี่ยเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับต้องระวังนะฮะ เนี่ยตัวลำกล้องอะไรยังสวยงามครับเป็น Smith & Wesson ที่ยิงลูกบวก P ได้ไหมครับเนี่ยบวก P ได้นะครับก็คือ บวก power plus นั่นเองก็คือมีกำลังมากกว่า ลูก38ปกตินะครับ ผมว่าถ้าใครจะหาปืนที่เอาไว้ใช้งานนะครับ ครอบคลุมครับเฝ้าบ้าน นอกบ้าน เหตุฉุกเฉิน ไว้ใจได้ นะครับกลไกไม่ซับซ้อนครับตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยนะฮะ ที่สำคัญคือมันเป็นสแตนเลสนั่นเองดูแลง่ายครับแล้วเป็นนกสับที่เป็นแบบว่า เป็นค้อนตีแล้วเห็นไหมฮะเวลาขึ้นนกก็ ขึ้นทั้ง double single นะครับนะฮะตัวนี้ก็ เราก็ใช้ลูกกระสุนที่มันไว้ใจได้นะครับใส่แล้ว เนี่ย ลำกล้องแทบจะหนาเท่า686เลยอะ หนามากครับหนามากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือดูแลง่ายครับเนี่ยปืนเล็กกระทัดรัดมากผมอยากจะได้เลยเนี่ยนะครับ นี่ครับ M60 นะครับขีด16 ตัวนี้เนี่ย เป็นขนาด Smith Chip นั่นเอง Smith Chip อันโด่งดังนะครับ แล้วก็ลองกระปอกเนี่ยถ้าใส่ซองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ พกได้ครับเนี่ยพกซ่อนได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับ บูโนโม่ไว้ใจได้อยู่แล้วครับเราไม่ต้องห่วงนะครับ5นัดเนี่ย นะครับ ไม่มีการติดขัดแน่นอนครับยกเว้นกระสุนด้านเนาะ ซึ่งเกิดได้น้อยมากนะครับในปืนลูกโม่นะครับแล้วก็ยิงซ้ำได้ด้วยนะครับถ้ามันด้านแล้วก็ยิงซ้ำไปนะเนี่ยใส่ปลอก ใส่ซองปืนแล้วสวยงามมากเลยครับ นี่ครับที่สำคัญคือมันเป็นโลหะไงเราก็ไว้ใจได้นะครับเนี่ย นะครับในความคงทนถาวรนะครับ นี่ครับ ตัวสันปืนก็จะมีการเซาะร่องเพื่อลดแสงสะท้อนแล้วก็ ตัว ศูนย์เล็งหน้าเราก็สามารถที่จะเอาสีแดงๆพวกยาทาเล็บอะไรสีแดงมาแต้มได้เพื่อให้มัน เล็งได้ง่ายขึ้นครับเนี่ยกล่องเขาจะเป็น Smith & Wesson ฮะ USA ชัดเจนนะครับเนี่ยครับ ก็สวยงามนะครับ จริงๆนะฮะ ในกล่องก็เป็นกล่องกระดาษแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้อยู่แล้วครับเนี่ยครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ครับ ครบครันฮะวันนี้ก็ขออนุญาตป๋าป้อมมารีวิวนิดนึงนะฮะ อยากเห็นมากเลยตัวนี้มันคิดถึงมันนะครับสมัยก่อน เคยจับมีตัวนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ เป็นปืนที่ดีมากครับตัวนี้ ดูอีกครั้งมันทันสมัยร่วมสมัยเป็นปืนลูกโม่ที่ร่วมสมัยนะครับเพราะว่า รูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาเรียกว่า สวยครับ เหมาะมือ ยิงได้ง่ายมั่นใจ นะครับ ความน่าเชื่อถือนี่สูงมากครับปืนลูกโม่นะครับยิ่ง ขนาดเล็กยิงลูกแรงๆได้ด้วยเนี่ยโหยิ่งแบบ ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ครับไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงผู้ชายนะครับใช้งานได้เลยนะครับเอาไว้เฝ้าบ้านไว้นอกบ้าน ไว้ที่รถเอาไว้แบบฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินเนี่ย5 นัดเนี่ยเพียงพอนะครับ ในการยิงนะครับเราก็เตรียมพวก ลูกไว้นิดนึงเอาไว้ใช้งาน บรรจุหัดบรรจุอะไรต่างๆผมว่า ไม่แพ้ปืนแมกกาซีนนะถ้าเรา เข้าใจหลักการการทำงานแล้วก็ฝึกฝนในการเอาลูกเข้าลูกออกบ่อยๆนะครับ แล้วมีสติผมว่าโอเคเลยนะครับ จะติดพวกอุปกรณ์ไฟฉายอะไรไม่ได้แค่นั้นเองที่เป็นรองของปืน magazine นะแต่ว่าการใช้งานเนี่ย โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ ต้องรีบหาไว้ใช้เลยปืน ดีมากนะครับ M60 ตัวเนี้ย โอ้โห สุดยอดของ การออกแบบแล้วนะครับเนี่ย เป็น hammer ตีแล้วมีเข็มแทงชนวนอยู่ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นปืน หล่นปืนตกปืนอะไรต่างๆไม่ลั่นแน่นอนครับตัวนี้ครับ นะครับ นี่ครับ ยิงทั้งได้ทั้ง double และซิงเกิลครับแล้วก็ การปล่อย นกก็จับได้กระชับมือนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ไกลก็โอเคนะครับเนี่ย ผมว่า เป็นปืนที่เหมาะสมในการใช้งานทุกรูปแบบครับ โอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้ครับ ด้ามยางเนี่ยจะช่วย รับแรงเพราะว่าเป็นโครงสแตนเลสเนี่ย เวลาเรายิงมันอาจจะสะท้านมือเล็กๆน้อยๆถ้าเทียบกับเหล็กนะครับ ผมเคยยิงมาแล้วเนี่ย ด้ามยางช่วยได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น6ไป6แรงๆก็มีด้ามยางใช่ไหมครับตัวนี้ก็เป็นด้ามยางถ้าเรายิงลูกแรงๆครับ เพราะว่าลำกล้องมันประมาณ2 นิ้วอ่ะเพราะฉะนั้นในการยิงมันอาจจะ สะบัดนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราฝึกปืนบ่อยๆนะฮะเราจะคุมปืนได้นะครับตัวนี้ครับ เนี่ย ผมว่าตัวนี้จบเลยฮะครบ ทุกอย่างนะครับเพราะว่า ทั้ง ใช้งานง่าย เอากระสุนคาได้ลำก็ เอากระสุนใส่ในโม่ได้เลยนานลืมไปเลยครับ เป็นสแตนเลสนะครับเล็กกระทัดรัด ใช้งานง่าย ดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้อง ขึ้นลำ ถ้าคุณผู้หญิงใช้ก็ เหนี่ยวไกได้เลยนะครับ มันไม่ต้องมีวิธีอะไรมากนะครับเนี่ยสวยงามจริงตัวนี้นะครับ Smith & Wesson M60 นะครับตัวนี้มีขีด16ขีดล่าสุดแล้วนะครับ ก็เป็นปืนที่ ผมว่า ตอนนี้เนี่ย ทุกคนต้องหาตัวนี้แล้วครับมาใช้งานนะครับผมว่านะ คือมันสุดยอดแล้วตัวนี้นะครับในการใช้งานอ่ะ ผมว่าโอเคนะตัวนี้ครับ ถ้าเราจะหามีปืนสักกระบอกหนึ่งเอาไว้ใช้งานตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์มากนะครับ เนี่ย ผม ทำมือเดียวเองได้เลยนะเพราะว่ามันเล็กดีครับเนี่ยลำกล้องก็สวยครับ สวยงามมากครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปนะวันนี้ครับ เนี่ยสวยจริงสวยจริงครับ สวยจริงฮะ ยังเงาอยู่เลยครับเป็นปืนที่ใหม่มากนะครับตัวนี้ครับ68 M60 นะครับ โครงก็เป็นโครงเล็กๆโครงเล็กของ Smith & Wesson ครับแต่เป็นสแตนเลสนะที่ยิงลูกบวก P ได้นะครับลำกล้องหนา นะครับสุดยอดตัวนี้ครับ ในการใช้งานเลยครับมันจะเป็น double single เอาลูกเก็บไว้ต่างๆเนี่ย ผมว่า2นิ้วกำลังเหมาะนะในการใช้งานนะฮะ มันไม่ใหญ่ไม่เล็กไป5นัดเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันเล็กไปมันน้อยไปผมว่านัดเดียวก็ รู้เรื่องแล้วครับเนาะถ้าเรา ฝึกซ้อมการใช้งาน นะครับ แล้วก็มันเขาเรียกว่าโหลดลูกเร็วๆอ่ะผมว่าถ้าเราฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยมันก็มีสตินิดนึงในการ เอาลูกใส่มันก็โอเคครับมันจะไม่ ประมาทอะไรเงี้ยมันก็จะโหลดลูกได้เร็วนะครับเป็นปืนที่โอเคนะครับผม ยังชอบตัวนี้เลยฮะสุดยอดครับปืน Smith & Wesson M60 ตัวเนี้ยเป็น Semi Shift ที่อันโด่งดังครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแล้ว ครับ เนี่ยฮะ Smith Shift นะครับ2นิ้วเนี่ย สวยงามจริงๆฮะ3นิ้วก็มีนะครับมี3นิ้วก็มีนะครับแต่ผมชอบ2นิ้วมากกว่าครับมันสวย มันใช้งานง่ายครับใช้งานได้ง่ายด้วยตัวนี้ครับ จะเป็น ปืนที่เหมาะมือมากครับเนี่ยหายไปกับมือผมเลยนะครับเห็นไหมครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยฮะมือผมก็ใหญ่พอสมควรเนาะ เนี่ยหายไปเลยครับเพราะนั้นมันปืนที่เหมาะมากนะในการใช้งานทุกรูปแบบนะครับตัวนี้ครับ นะครับก็ ลองสอบถามทางร้านปืนดูครับใครสนใจนะครับสวัสดีครับวันนี้ที่ติดตามครับ กด Subscribe ให้ป๋าป้อมด้วยนะครับสวัสดีครับ